เสียงกลองตึงตังดังแว่วลั่นจากเรือนหลังใหญ่ ของพระยาสุรบดินทร์ ขุนนางผู้มั่งคั่งแห่งหัวเมืองฝ่ายเหนือ บุตรชายคนโตของเขา คุณชายพินิจ ได้ฤกษ์แต่งเมียเสียที หลังจากเรียนจบจากเมืองบางกอก และกลับมาเป็นหลวงประจำเมือง แต่ใครเลยจะคิดว่า ว่าที่เมียที่ได้มานั้น จะเป็นแค่ลูกสาวพ่อค้า ชื่อแม่แก้วหอม หญิงสาวผู้มีใบหน้าอ่อนหวาน แต่แววตาเด็ดเดี่ยว ซึ่งกล้าหาญนักที่รับรักคุณชายพินิจ และยอมข้ามเรือนมาเป็นสะใภ้ของแม่หญิงเยื้อน ภรรยาเอกของพระยา ผู้ขึ้นชื่อลือชาเรื่องเจ้าระเบียบและถือยศศักดิ์ยิ่งกว่าผู้ใด ลูกสะใภ้เจ้าพระยาต้องตื่นแต่ไก่โห่ ถวายบังคมท่านพ่อท่านแม่สามีก่อนทานข้าว หาใช่จะมานอนพะงาบอยู่จนแดดส่องถึงหน้าห้องเช่นนี้ เสียงแม่หญิงเยื้อนดังลั่นเรือนแต่เช้า แก้วหอมหยอบกายกราบ ลูกขออภัยเจ้าค่ะ เมื่อคืนลูกนอนหนุนตักคุณชายจนเคลิ้มไป ไม่รู้เลยว่าฟ้าสางเสียแล้ว ไม่ต้องอ้าง เหตุแห่งหญิงอ่อนแอคือใจที่ไม่รู้จักหน้าที่ เจ้าอยากได้ผัวก็ต้องรู้จักปรนนิบัติ ไม่ใช่ให้ผัวมาเลี้ยงเจ้าเสียเอง คำพูดนั้นเสียดแทงจนเลือดซิบ แก้วหอมกลั้นน้ำตาไว้ในอก มือน้อยกำชายผ้าไว้แน่น เธอรู้แล้วว่า จากนี้ไปชีวิตในเรือนพระยาแห่งนี้จะไม่ง่ายเลย พอพ้นวันขึ้นเรือน แก้วหอมก็ถูกมอบหมายให้เรียนรู้การเป็นแม่เรือนอย่างเร่งด่วน ทุกเช้า เธอต้องย่ำไปยังครัวหลวงของเรือนใหญ่ เพื่อเรียนรู้การทำอาหารกับแม่นมอ่อน ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเคร่งครัดไม่แพ้แม่หญิงเยื้อน จะตำพริกแกงให้ผัวกินทั้งที มือไม้จะเบาเหมือนตำบุหงาไม่ได้ แม่นมอ่อนกระแทกสากใส่มือแก้วหอม เสียงหัวเราะหยันเบาๆ ดังจากด้านหลัง ทำให้หญิงสาวเงยหน้าขึ้น แม่หญิงเยื้อนยืนอยู่ตรงบันได พร้อมแม่หญิงระเบียบ ลูกสาวขุนนางใหญ่อีกผู้หนึ่ง ที่ใครๆก็ลือว่า ครั้งหนึ่งเคยมั่นหมายกับคุณชายพินิจ แต่ฝ่ายชายกลับถอนหมั้นกลางงาน เพราะหลงรักหญิงสาวชาวตลาดอย่างแก้วหอม แม่ระเบียบเขาตำพริกจนได้เป็นแม่ศรีเรือน ยังอุตส่าห์มาช่วยเจ้าอีก ดูสิ ใจเขากว้างนักนะ แม่หญิงเยื้อนกล่าวพร้อมรอยยิ้ม แต่ในน้ำเสียงเต็มไปด้วยการเหน็บแนม แก้วหอมยิ้มตอบตามมารยาท ก่อนจะก้มลงตำพริกต่อ น้ำตาคลอเบ้าด้วยความน้อยใจ แต่เธอก็ยังกลั้นไว้ คืนนั้น ใต้แสงตะเกียง แก้วหอมบรรจงจูบผ้าห่มให้คุณชายพินิจที่หลับสนิทอยู่ข้างกาย หญิงสาวหันไปมองช่อบุหงาแห้งในแจกัน บ่งบอกถึงเวลาที่ผ่านไปอย่างเชื่องช้า แม่เจ้าคงนึกเสียใจที่ยกลูกให้ขึ้นมาอยู่บนเรือนนี้ เธอพึมพำเบาๆ มือสั่นไหวของหญิงสาวหยิบสมุดปกแข็งที่เธอเคยใช้เขียนบทกลอนในยามว่างออกมาเปิด แต่ไม่ใช่เพื่อเขียนบทกลอนรักอีกต่อไป หากเป็นการจดจำทุกเล่ห์กลของแม่ผัว ทุกคำดูแคลน ทุกแผนร้ายที่สอดแทรกเข้ามาในชีวิตสมรสของเธอ เพราะแก้วหอมรู้แล้วว่า ในเรือนพระยาแห่งนี้ การมีรักไม่พอ ต้องมีไหวพริบและหัวใจที่แข็งดังเหล็กอีกด้วย หลังจากอยู่ในเรือนพระยาได้เพียงเดือนเดียว แก้วหอมก็เริ่มมองออกว่า แม่หญิงเยื้อนไม่ได้ต้องการแค่สั่งสอน หากแต่กำลังวางหมากชิ้นสำคัญ เพื่อขับไล่เธอออกจากชีวิตของคุณชายพินิจ แม่หญิงเยื้อนเชิญพระมาเทศนาเกือบทุกสัปดาห์ และชอบให้แม่ระเบียบมาช่วยจัดดอกไม้ ปูอาสนะ และถวายภัตตาหาร ซึ่งทุกครั้งที่หญิงงามผู้นั้นมา แก้วหอมจะถูกจับให้ไปเก็บดอกบัวในสระหลังเรือน เสียงซุบซิบเริ่มออกจากปากของสาวใช้บางคน คุณชายก็ยิ้มให้แม่ระเบียบนักหนา เข้ากันดีเหมือนบุญร่วมชาติ ไม่รู้แม่หญิงเยือนจะมั่นหมายให้ลูกเสียเมื่อไหร่ คืนหนึ่ง แก้วหอมแอบได้ยินแม่หญิงเยือนคุยกับพระยาสุรบดินทร์ หากลูกหญิงจากวังกลับมา เจอแม่ค้าตลาดนั่งอยู่หัวโต๊ะ เห็นทีจะขายหน้าทั้งเรือน คำพูดนั้นทำให้เธอเริ่มเปลี่ยนใจ ไม่ใช่เพื่อแค่รัก แต่เพื่อศักดิ์ศรี เธอเริ่มหัดเขียนอักษรขอมกับหลวงอาจารย์ที่วัด หัดทำขนมโบราณกับแม่ครัวหลวง หัดเย็บปักถักร้อยกับแม่นมอ่อน ทุกอย่างเธอเรียนเงียบๆ แต่ตั้งใจ แม้ไม่มีใครมองเห็น แก้วหอมก็ไม่หวั่นไหว คืนหนึ่ง แก้วหอมช่วยสาวใช้ที่โดนกล่าวหาว่าขโมยเครื่องประดับของแม่หญิงเยือน และพบว่าเครื่องประดับนั้นอยู่ในหีบของแม่หญิงระเบียบ เธอไม่เอาเรื่อง แต่เริ่มจับตาดูพฤติกรรมของแม่หญิงระเบียบอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้ยินบทสนทนาแปลกๆ ระหว่างแม่หญิงเยือนกับพระยายศ อย่าลืมว่าท่านเจ้าคุณรับปากให้แม่ระเบียบแต่งกับลูกข้า หากมันไม่ใช่คุณชายพินิจก็ต้องเป็นพระยานาคเถิด แต่เจ้าชายนาคอยู่ฝั่งเมืองใต้เจ้าค่ะ ข้าจะจัดการเอง แม่แก้วหอมนั้นแค่หมากตัวเบา รอให้แม่ระเบียบครองตำแหน่งสะใภ้ ข้าก็จะส่งแม่นั่นกลับตลาดเอง แต่แผนทุกอย่างกลับพังไม่เป็นท่า เมื่อลูกชายคนเล็กของบ้าน คุณชายปราดกลับมาจากเมืองใต้โดยไม่บอกใคร และเห็นกับตาว่าแก้วหอมกำลังถวายขนมกับพระภิกษุ ทั้งที่ตัวเปียกฝน เพราะยืนรอตั้งแต่เช้ามืด คุณชายปราดเริ่มเห็นใจเธอ เขาช่วยพูดให้แม่หญิงเยือนฟัง แต่ก็กลับถูกตำหนิมาว่า เจ้าจะเข้าข้างใครกันแน่ หญิงผู้ไม่มีชาติตระกูลแบบนั้นนะหรือ วันงานบุญใหญ่ของเรือน แก้วหอมอาสาเป็นผู้ถวายภัตตาหารโดยลำพัง ขนมชั้นฝีมือเธอถูกแม่หญิงเยือนแอบเปลี่ยนกับขนมขึ้นรา เพื่อให้เธอขายหน้า แต่กลับกลายเป็นว่า พระสงฆ์กลับชื่นชอบขนมที่เธอทำไว้ล่วงหน้า เพราะเธอถวายไปอีกชุดต่างหาก แม่หญิงเยือนต่างหน้าแตกต่อหน้าต่อตาแขกทั้งงาน และพระยาสุรบดินทร์เริ่มเอะใจในพฤติกรรมของภรรยา คุณชายพินิจเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เมื่อเห็นภรรยาของตนถูกตำหนิบ่อยๆ เขาเริ่มหันกลับมาใส่ใจเธอมากขึ้น ในคืนที่แก้วหอมป่วยเพราะโดนแม่ระเบียบใส่ยาลงในน้ำดื่ม คุณชายก็ดูแลไม่ห่าง และเขาก็ได้รู้ความจริงจากปากสาวใช้น้อย ที่หลุดปากเรื่องการวางยา พระยาสุรบดินทร์เรียกทุกคนมารวมตัวกัน พร้อมกล่าวว่า เรือนนี้อยู่กันด้วยคุณธรรม หากแม้ผู้เป็นแม่ผัวจะเล่ห์กลปานใด หากไม่ยอมรับผิด เราก็อยู่ร่วมเรือนกันไม่ได้ แม่หญิงเยือนถูกส่งตัวไปอยู่วัดเพื่อปฏิบัติธรรม1 เดือน โดยความเห็นชอบของพระสงฆ์ แม่หญิงระเบียบกลับวังอย่างเสียหน้า ส่วนแก้วหอมนั้น ยืนอยู่ตรงนั้นสวมผ้าไหมเรียบง่ายแต่สะอาดตา หญิงสาวผู้เคยเป็นเพียงลูกสาวพ่อค้า วันนี้กลายเป็นแม่เรือนที่ได้รับความเคารพจากคนทั้งบ้าน หลังจากแม่หญิงเยือนกลับจากวัด นางเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด แม้ยังไม่พูดวาจาหวานนัก แต่ก็ไม่บงการหรือวางอำนาจเช่นเก่า แก้วหอมยังคงทำหน้าที่ของตนอย่างสง่างาม และสอนสาวใช้ในเรือนให้รู้จักคุณค่าของตัวเอง คุณชายพินิจกุมมือภรรยาไว้แน่น พร้อมเอ่ยเบาๆ หากไม่มีเจ้าในวันนั้น ข้าคงไม่มีวันนี้ หากไม่มีแม่ผัวจอมบงการ ข้าก็คงไม่กลายเป็นเมียที่เข้มแข็งได้เช่นกันเจ้าค่ะ แก้วหอมยิ้ม ดอกบุหงาในแจกันกลับมาสดหอมอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะมันไม่โรยรา แต่เพราะเธอเรียนรู้ที่จะปลูกมันใหม่ด้วยมือของเธอเอง